สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Toyota Vios นะครับ ตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ 16 นิ้วนะเป็นล้อ TC 105N นะครับ เราได้ยาง 205 45 16 นะครับสเปคล้อจะเป็นขอบ 16 กว้าง7 off 35 นะครับเป็นล้องาน KK นะ สีเทากันเมทัลลิกนะครับเป็นสีเทากันเงานะครับผม คันนี้เดิมโรงงานไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับ ล้อกว้าง7 off 35 ก็จะล้นประมาณนี้ ไม่ล้นนะครับยังคงหุบอยู่ด้านในนะครับกับความสูงเดิมโรงงานนะครับวันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ ความสูงเดิมโรงงานจากสเปคล้อ 16 กับยาง 205 นะครับเดี๋ยวลูกค้ามีโปรเจกต์โหลดลงด้านอนาคตนะครับ ตอนนี้สามารถวัดได้ 4.5 นิ้วมือนะครับกับยาง 205 45 16 นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ 4.5 นิ้วเท่ากันนะครับหน้าหลังนี่คือเท่ากันเป๊ะเลยนะความสูงนะครับ ในส่วนของการล้นนะครับด้านหลังน่าจะหุบกว่าด้านหน้าน่าจะพอดีซุ้มกว่านะครับ เห็นปะพอดีซุ้มเป๊ะเลยนะครับด้านหน้านะครับกับล้อขอบ 16 กว้าง7 off 35 นะครับ
นายชนาธิป
เดี๋ยวให้ดูเต็มคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับทรงเดิมกับล้อขอบ 16 ยาง 205 45 16 นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ
หมายเลข 9
ทรงโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวมีรูปภาพท้ายคลิปนะครับ
สมาคมนักจัดรายการ
โอเคไปชมล้อต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อ TC 105 รหัส N นะครับตัวนี้เป็นล้อ
จะเสี่ยงหยิบบัตรหมาย
สีเทากันเมทัลลิกเงานะครับ
การออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลข
แล้วก็เป็นงาน KK นะครับตัวนี้ล้อเปล่าอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ อันนี้ใส่เป็นยาง 205 45 16 นะครับเป็นยาง Pirelli นะครับ
นะคะสามารถตรวจผลรางวัล
ตัวล้อตัวนี้มีฝากกลางให้นะครับ
ย้อนหลัง
ก้านเป็นก้านเหลือบตรงนะครับ สวยมากนะครับบอกเลยว่ามิติโคตรสวยนะครับ ขอบ 16 Vios ใส่ได้สบายนะครับใส่ได้สบายนะครับ ล้อเปล่า 16,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทากันนะไม่ใช่สี hyper นะครับเป็นสีเทากันนะครับซึ่งก็เป็นสีที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ตรงรุ่นนะครับ4รูร้อยนะครับใส่ได้เลย ยาง 205 45 16 ก็สเปคประมาณนี้นะครับ โอเคโดยรวมก็ ล้อยางเริ่มต้นอยู่ประมาณ 21,000 นะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับ 094-540-9999 ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านอยู่ตรงหน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี ก่อนข้ามสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ ถ้ามาฝั่งราชพฤกษ์นะครับ รอเลย ขอบคุณครับ